สวัสดีครับ แม่ลูกบ่
ครับผม
แม่ลูก เอาเพิ่นคือลูกดอน เพิ่นผสมพ่อใดมาครับ
พ่อกับบ้านครับ
พ่อนำบ้าน แม่ได้ลูกมาอีกตัวแล้วครับ
ตัวแรกครับเนี่ย
ตัวแรก ท้อง
ของในท้อง
ท้อง ผสมพ่อใดไว้
ของพ่อของเจ้าของครับ
พ่อของเจ้าของนะครับเนาะ นี่พี่น้องลูกเพิ่น แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ ได้วัดสูงบ่
138 ครับ
138 ครับ ลูกแม่สัตว์ ลูกดอน ไอ้ตัวในท้องกับผสมพ่อดอนไว้คือกันบ่
พ่อครับ พ่อดำครับ
พ่อดำ แม่ลูก ลูกดอนๆ นี่เปิดไว้ที่ราคาใด
แสนกับ 10,000 ครับ
แสนกับ 10,000 เนาะครับเนาะ ครับ แม่ดำลูกดอน ฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ
083
083
420
420
8230
8230 ครับผม ราคายังต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม มันๆ ครับ